ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องที่มี จิตใจชื่นชอบในนกเขานะครับ มื้อนี้อีสานลานดินนะครับมา เทศนกกรทรงลูกค้าแบบชนมือนะครับ เป็น บักลีโอนะครับ ลีโอ สิได้ไปส่งให้พี่สมพานนะครับอยู่ชุมพวง นัดกันชุมพวงนะครับพอดีก็ไปส่งไก่สองโตแล้วก็ส่งลูกหวานเย็นไปบุรีรัมย์อีก ก่อน สิส่งกะ เทศก่อนครับ มันสิไปขายหน้าขายตานะครับ เพราะว่านกจากอีสานลานดินนี่ก็ รับประกันทุกตัวนะครับมันตัวใดบ่ดีก็เปลี่ยนให้ บ่ได้ทิ้งลูกค้านะครับบ่ได้ใส่คำว่าตัวหน้าสิลดราคาให้นะครับ เอาตัวนี้เลย <laughs> เอาตัวนี้เลย ตัวที่มันบ่ดีนี่แหละเอาขึ้นมาแล้วก็เอาตัวใหม่ไปนะครับเนาะ แต่ว่า ผมว่าสิมาเทศแถวป่านี่นะเป็นป่า จังหวะนกผมสิคันบ่เคยเข้าโคกคักๆแค่แน่แบบนี้จักเทื่อครับ ลีโอนะครับเนาะ เอาครับมาเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวผมหาหม่องใส่กันครับ นกป่าก็มีขันพ่อปลาไปครับแต่ว่าแล้วก็หลาย ครับผม ฝากค่ายอีสานลานดินเด้อครับผม จะได้ มีส่งนกส่งนั่นเนี่ยเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมบ่ได้ลงนะครับเนาะ กับผมกับพลาดที่ดอก เพราะว่า ลูกค้าหลายท่านโทรมาก็ว่าเอ้าผมว่ามันว่าขายนกเพิ่นไปจังซี่เนาะว่ามันเก็บไว้เล่นนะ ก็ต่อไปก็สิลงให้เห็นนะครับส่งมื้อใดบ่ส่งมื้อใดตัวใดส่งตัวใดแน่ นะครับ สิได้ลงให้เห็น เพื่อความเชื่อมั่นนะครับ ของลูกค้าหรือว่าผู้ ติดตามใหม่หรือว่าผู้ซื้อใหม่นะครับสิได้รู้ว่าอีสานลานดินขายแท้นะครับผม นะครับผมขออนุญาตนะครับ หาหม่องใส่นกจะเข้ากันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปส่งกันครับวันนี้นัดประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่แหละครับผม
เก้า รายชื่องานที่สองของพระพ่อจะต่อมากลุ่ม ที่ออกมาบริการ ฉีดวัคซีน เข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 ที่ศาลาสุขภาพชุมชนใกล้มาบุญของเฮา นะครับ ขอให้คณะอสม ไปมาบุญของเฮาทุกท่านทุกคน ต่อมากลุ่ม เพื่อพ่อจะต่อ สำหรับ รายชื่องานทั้งหมดนะครับที่สามารถจะที่ต่างๆครับ
พูดอะไร
ครับ
นี่ เห็นปะเวลามันยางมันจะขาหน่อย อ๋อ ผมไกลอย่างไร มันบอกว่าผมใส่ ใส่ของผมใส่ไม่อัดไหม ปวด เราก็เฮ็ดไปแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ ใส่แล้วก็เสียบปลั๊ก นั่นแหละ ครับผม โอเคตามนี้ส่งมอบเรียบร้อยครับ ขอบคุณหลายๆครับดูแลลีโอดีๆพี่
ครับ เบิ่งดีโพดเลี้ยงนี่
แต่ว่าเบาเลี้ยงปักลงหันหลังให้มันขันเลยเหรอลีโอนอกจากว่าเขาจะพาไปพ่อแล้วพ่ออย่างเห็นแล้วมันก็จะยืนเบิ่งก่อนจังหน่อย
เล่าไป
ครับ
เล่าเข้าไปเดียว
สองหลักล่ะครับเข่าโคกเลยแล้ว
ว่า
พอผมบ่เคยพาแกเข่าโคกเลยอยากรู้ว่าแกขันบ่ขันพอผมบ่รู้ว่าแถวบ้านพี่เป็นป่าบ่
ปลากว่าเรื่องธรรมดา
คันเป็นป่าทุ่งนาบ่มีปัญหาเด่นได้บ่มีหยังเลย
บ่ค่อยปลา ตรงนะ